สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ในวันนี้คุณครูจะพามาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่เราเรียนเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ ที่เราพบในชีวิตประจำวันนะครับ หรือว่าอาชีพต่างๆ ที่อยู่ในสังคมมาดูซิว่าคำศัพท์ไหนที่นักเรียนจำเป็นจะต้องรู้นะครับอ้าวเปิดมาที่หน้า 145 นะครับ มาลองทบทวนคำศัพท์อีกรอบหนึ่งนะครับคำที่หนึ่งอาชีพคุณหมอใครจำได้บ้างว่าเราเรียกว่าอย่างไรจำได้ไหมครับเดี๋ยวสักครู่นะโอเค ได้แล้วนะครับ เรียกว่าอะไรครับ doctor a doctor ต่อมาพ่อครัวแม่ครัวครับ เรียกว่า a cook a cook คุณพยาบาล a nurse ไปเร็วขึ้นนะครับ a teacher a taxi driver a baker a farmer และสุดท้ายนะครับ a postman นะครับ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนี่คืออาชีพนะครับ แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ในสังคมของเรา เรามีอาชีพหลากหลายอาชีพนะครับ แม้กระทั่งอาชีพที่ไม่เป็นที่รู้จักก็มีเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาดูรู้จักเพียงเท่านี้ก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับอ่ะทีนี้นักเรียนเปิดหนังสือมาที่หน้า 146 นะครับ มาลองฝึกฟังนะครับ listen look and say ฝึกฟังดูภาพประกอบ แล้วก็ลองฝึกพูดตามนะครับ ในบทสนทนาคุยกันระหว่างมาร์กกับบิลนะลูก มาร์กกับบิล มาร์กบอกว่าอ่ะลองฟังก่อนรอบที่หนึ่ง What do you do? I'm a baker. Oh, really? I work in a bakery. Where do you work? I work in the fire station. I'm a firefighter. Do you like your job? It's okay. นะครับ อีกรอบหนึ่ง แต่รอบนี้ครูจะพูดช้าๆลงนะครับ What do you do? I'm a baker. Oh, really? I work in a bakery. Where do you work? I work in the fire station. I am a firefighter. Do you like your job? It's okay. เมื่อสักครู่นี้ครูพูดถึงอาชีพอยู่ 2 อาชีพนะครับ ไหนใครฟังออกบ้างว่ามีอาชีพอะไรบ้าง อ่ะขีดเส้นใต้ให้ใบ้ให้ อาชีพที่ 1 คือ a baker คืออาชีพอะไรครับ คนอบขนมใช่ไหมครับ คนอบขนมปังนะครับ อีกอาชีพหนึ่งครับ a firefighter นะครับ fire ก็คือไฟ fighter ก็คือนักต่อสู้ คนที่ต้องต่อสู้กับไฟก็คืออะไรครับ พนักงานดับเพลิงใช่ไหมครับ ประโยคนี้นักเรียนอ่านตามครูหนึ่งรอบนะครับ What do you do? What do you do? ให้จำประโยคนี้ไปเลยนะครับ ประโยคนี้แปลว่า คุณทำอาชีพอะไร หรือคุณประกอบอาชีพอะไรนะครับจำแล้วใช้ได้ตลอดเลย What do you do? นะครับ เวลาตอบตอบอาชีพของเรา อย่างตอนนี้เราเป็นนักเรียนก็เป็น I am a student. I am a student. ถ้าเป็นคุณครูก็เป็น I am a teacher โอเคไหมครับ ทีนี้ประโยคที่สองวงกลมครับ หรือใครมีปากกา มีดินสอสีเอามาใช้ครับ จะช่วยให้จำได้มากขึ้น Where do you work? Where do you work? นะครับ Where ถามถึงสถานที่นะครับ แน่นอนว่าอาชีพของคุณทำงานที่ไหนนะครับทำงานถ้าเป็นนักดับเพลิงทำงานที่ไหนลูก A fire station นะครับ สถานีดับเพลิง เห็นไหมครับ ทบทวน What do you do? คุณทำอาชีพอะไร Where do you work? คุณทำงานที่ไหนนะครับ และประโยคคำถามที่ 3 นะครับ Do you like your job? Do you like your job? นะครับ job แปลว่าอาชีพเหมือนกัน job แปลว่าอาชีพ like แปลว่าอะไรลูก กด like แปลว่าชอบ คุณชอบอาชีพของคุณหรือเปล่า It's okay ก็ชอบนะ มันก็โอเค ก็ดูสนุกดีนะครับ ฝาก 3 คำถามนี้ไปลองฝึกพูดนะครับ จะได้จำได้และพูดได้ 1. What do you do? 2. Where do you work? 3. Do you like your job? อ่ะ ทีนี้ลองมาดูสิ นี่คือรูปภาพประกอบบทสนทนา คนที่ 1ทำอาชีพเป็นคนอบขนมปังใช่ไหมครับ a baker คนที่ 2 คือนักเจ้าหน้าที่ดับเพลิง firefighter นะ firefighter ใช่ไหมครับ อ่ะผ่าน ทีนี้เราลองมาดูหน้า 147 Ask and answer นะครับ ลองฝึกถามฝึกตอบนะครับ ในที่นี้สามารถลองฝึกถามฝึกตอบกับเพื่อนๆ หรือกับผู้ปกครองที่บ้านได้นะครับ เอามาดูทีละรูปนะครับ รูปที่ 1 เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ อาชีพอะไรครับ คนอบขนมปังใช่ไหมครับ baker ทำงานอยู่ที่ bakery bakery นะครับ baker ทำงานอยู่ที่ bakery อาชีพต่อมา secretary secretary นะครับ ออกเสียงตาม secretary แปลว่าเลขานุการนะครับ เลขาก็คือผู้ช่วย ผู้ช่วยทำงานนะครับ ทำงานอยู่ที่ไหนลูก office office ทำงานอยู่ที่ office นะครับ ต่อมา firefighter firefighter พนักงานดับเพลิงทำงานอยู่ที่ fire station fire station ถัดมาครับ florist florist นะครับ ลองเดาจากรูปภาพดูสิลูก น่าจะเป็นอาชีพอะไร คนขายดอกไม้ คนจัดดอกไม้นะครับ ใช้ว่า florist นะครับ มาจากคำว่า flower โอเคไหมครับ รากศัพท์เดียวกัน flower แปลว่าดอกไม้ ถ้าเป็นคนขายดอกไม้ก็เป็น florist นะครับ ทำงานอยู่ที่ flower shop flower shop นะครับ ถัดมาดูรูปปุ๊บ เห็นปั๊บ เราใช้บริการทุกเดือนนะครับ barber a barber barber ก็คือช่างตัดผมทำงานอยู่ที่ barber shop คำนี้สำคัญมากนะครับ shop แปลว่าร้านค้า เอาไปเติมใส่คำไหนก็จะกลายเป็นสถานที่ของอาชีพนั้นๆนะครับ อย่างเช่น flower shop ก็คือร้านขายดอกไม้ barber shop ร้านตัดผมใช่ไหมครับ ลองไปฝึกถามตอบกับเพื่อนดูนะ โดยใช้ประโยคคำถามที่ว่า What do you do? ใช้กรณีที่เราถามกับ คนที่เราพูดด้วยนะครับ What do you do เหมือนครูใช้กับนักเรียนนะครับ แต่ถ้าเราต้องการถามถึงบุคคลที่ 3คำว่าบุคคลที่ 3 คือคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรา ในที่นี้คือเด็กผู้หญิงคุยกับเด็กผู้ชายใช่ไหมครับ คุยกัน 2 คนแต่ถามถึงบุคคลที่ 3 ก็คือ บุคคลที่ทำอาชีพนี้นั้นๆนะครับ ในกรอบนี้ เขาเรียกว่าบุคคลที่ 3 คนอื่นที่นอกเหนือจากเรานะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนจากคำว่า what do you do มาเป็น he กับเป็น she แทน โอเคไหมครับ he ใช้กับผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชาย ส่วน she ใช้กับผู้หญิงแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ปกติแล้ว do เนี่ยจะใช้กับ you ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเราเปลี่ยนเป็น he เป็น she ปุ๊บคำว่า do ก็จะต้องเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนจาก do เป็น does จำให้ดีนะลูก ถามบุคคลที่ 3 ที่เป็น he กับ she เราจะใช้ does มาถาม เอาอ่านตาม What does he do? What does he do? What does she do? โอเคไหมครับ Does he, does she โอเค ถามถึง he ตอบ he. He is a baker. เขาเป็นคนอบขนมปัง Where does he work? เขาทำงานอยู่ที่ไหน He works in a bakery. เขาทำงานอยู่ที่ร้านขายขนมนะครับ โอเค อันนี้ลองไปฝึกสนทนาดูนะลูก เอาถัดมาเปิดมาหน้า 148 ยังไม่หมด มาดูอาชีพถัดมา Cooks, cooks, restaurant, restaurant ดูที่รูปภาพรู้หรือเปล่าว่านี่คืออาชีพอะไรครับ กุ๊กนั่นเอง สังเกตทำไมกุ๊กคุณครูเติม s เพราะว่า เป็นไงครับ เชฟมีอยู่2ท่านใช่ไหมก็เลยเติม s ทำงานอยู่ที่ restaurant restaurant ก็คือร้านอาหาร ถัดมาลูก nurses, nurses นางพยาบาลหลายท่านเลยเติม s ทำงานอยู่ที่ไหนครับ hospital, hospital นะครับที่โรงพยาบาล ถัดมา teachers, teachers อย่าลืมลงท้าย s ด้วย teachers คุณครูทำงานอยู่ที่ school ที่โรงเรียนนะครับ เอาทีนี้แตกต่างจากเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ถามถึงบุคคลที่ 3 ที่เป็นคนเดียวใช่ไหมครับ ผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ในบริบทนี้คือถามอาชีพเหมือนกัน เพียงแต่ว่าคนที่เราถามนั้น บุคคลที่ 3 ที่มีหลายคนเราจะใช้คำว่า they มาแทน ทีนี้ถ้าหลายคนเราจะใช้ do เหมือน you เลยลูก What do they do? What do they do? พวกเขาเหล่านั้นทำอาชีพอะไร เวลาถามด้วย they เราตอบก็ต้องตอบด้วย they. They are nurses. พวกเขาคือคุณพยาบาลใช่ไหมครับ Where do they work? Where do they work? แล้วคุณพยาบาลทำงานอยู่ที่ไหน They work in a hospital. They work in a hospital. ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล ทีนี้เปลี่ยนสลับ เปลี่ยนบริบท ไม่ถามถึงคุณพยาบาลแล้ว ถามถึงคุณครู เราจะถามด้วยประโยคคำถามว่าไง What do they do? What do they do? They are teachers. They are teachers. Where do they work? Where do they work? They work in a school. เห็นไหมครับ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมลูกประโยคคำถามคงไว้เหมือนเดิม เปลี่ยนแค่เราต้องการจะถามใครแค่นั้นเอง เห็นไหมครับ ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she ถาม they ก็ต้องตอบเป็น they นะครับถัดมาหน้า 149 Look, read and practice greeting and introducing นะครับ ลองฝึกทักทายแล้วก็ลองแนะนำตัวเองอ้าวลองฟังหนึ่งรอบนะครับ Hello, I am Paul. This is my sister Jane. Nice to meet you. Nice to meet you too. คุ้นไหมครับ Nice to meet you กับ Nice to meet you too ประโยคนี้เป็นประโยคที่หมายความว่ายินดีที่ได้รู้จักนะครับ ใช้กรณีที่รู้จักกันครั้งแรกนะครับ เวลามีคนพูดว่า nice to meet you เราก็ต้องตอบแบบเดิมคืนก็ตอบว่า nice to meet you too โอเคไหมครับทีนี้มีประโยคที่น่าสนใจอยู่ประโยคนึงครับ เจอกันเราทักทาย hello แนะนำตัวเองก่อน I am Paul. I am teacher ธงชัยนะครับ และถ้าต้องการแนะนำคนอื่นให้รู้จักด้วย เราจะพูดว่า this is this is แล้วตามด้วยชื่อของเขา This is Jane นี่คือเจน เป็นน้องสาวของผมเองนะครับ เห็นไหมครับอ้าวทีนี้มาดูที่ถุงคำศัพท์ข้างล่าง อันนี้ไปอย่างรวดเร็ว ทบทวนการฟังและการจำคำศัพท์นะครับคำที่หนึ่งเอามือจิ้มด้วยนะลูก A doctor, a taxi driver, a firefighter, a fire station, a barber, a barber shop, a flower shop, an office, a nurse, a baker, a bakery, a postman, a farmer, a florist, a secretary, a job. จำได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้ให้ย้อนกลับไปดู เห็นไหมอ่ะถัดมามาดูกรอบสีส้ม ตรงนี้แหละที่เราจะฝึกการออกเสียงนะครับ สังเกตตัวที่เขาเปลี่ยนเป็นสีชมพูลูก อยู่ข้างหลังเลยเขาเรียกว่า ตัวสะกด ตัวสะกดถ้าเป็นตัว N ออกเสียงเสียงเนอะเนอะภาษาไทยคือนอนหนูไม่เชื่ออ่านตาม win ton sun นะครับ ออกเสียง N นอนหนู CE ออกเสียงซอโซลูก S สองตัวออกเสียง voice e ออกเสียง แสดงว่าถ้าเจอคำเหล่านี้ต้องออกเสียงท้ายคำ คำที่หนึ่ง chance glass voice เห็นไหมครับ ต่อมา L ลูก L 2ตัวหรือ L 1ตัวก็ตามออกเสียงเลอะเลอะเลอะก็คือเสียงลอลิงนะครับ ออกเสียงตามครูครับ pool nail real ออกเสียงเลอะเบาๆ pool nail real เห็นไหมครับ ไม่ใช่เลียวนะ ต้องออกเสียงท้ายด้วย เราจะได้เข้าใจว่าเราสื่อสารคำเดียวกันนะครับ ทบทวน What do you want to be? เมื่อกี้เรียนเกี่ยวกับอาชีพไปแล้วนะครับ ประโยคคำถามนี้น่าสนใจลูก วงกลมเอาไว้ หรือใส่ดอกจันเอาไว้ เพราะว่าสำคัญนะครับ What do you want to be? อ่านออกเสียงตาม What do you want to be? คุณต้องการหรือคุณอยากจะทำอาชีพอะไรนะครับ เขาถามด้วยประโยคที่ว่า What do you want? เวลาตอบก็ต้องตอบว่า I want to be a จุดจุดจุดไหนมีใครอยากเป็นคุณครูไหมลูก ถ้าอยากเป็นครูออกเสียงตามว่า I want to be a teacher. I want to be a teacher. I want to be a doctor นะครับอ้าวทีนี้มาดูหลักไวยากรณ์ หลักภาษาหน้า 150 151 นะครับ อันนี้เรียนมาแล้วเมื่อกี้ครูอธิบายง่ายมาก What do you do หรือ What do they do เห็นไหมครับ มี slash ตรงนี้หมายความว่าให้ใช้คำไหนก็ได้นะครับ What do you do? What do they do? ถ้าถามคุณเราก็ต้องตอบเป็น I am ตามด้วยอาชีพ ถ้าถามพวกเขาก็ต้องเป็น they are เห็นไหมครับเห็นไหมครับ They are ตามด้วยอาชีพ อันนี้เข้าใจง่ายจบเลย you กับ do ขออภัยครับ you กับ they ใช้ do ตัวเดียวกันถัดมาทีนี้ ถ้าเป็น he กับ she ใช้ does ตัวเดียวกัน นักเรียนจำแบบนี้ไปเลยเป็นคู่เลย ถามด้วย he ตอบ he ถามด้วย she ตอบ she ก็ต้องเป็น he is she is เห็นไหมครับ ตรงนี้ให้ไปทบทวนนะครับ ให้ไปทบทวนดูซิเนี่ย อันนี้ก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับคำแรกกับคำสุดท้ายเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ไส้ตรงกลางแค่นั้นเอง ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะถามถึงบุคคลที่ 3 คนไหนโอเคไหมครับตรงนี้ What do you work? What do they work? คุณทำงานที่ไหน พวกเขาทำงานที่ไหน ใช้ do ตัวเดียวกันนะขึ้นอยู่เวลาตอบขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาถามนะครับอันครูผ่านอย่างรวดเร็วให้นักเรียนไปทบทวนด้วยตัวเองครั้งหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันกับข้อที่ 2 ถามด้วย he she เราต้องเอา does มาถาม What does he work? What does she work? ใช่ไหมครับ อ้าว ทีนี้มาดูหน้า 153 ฝึกฟังยาวๆเลยครับอลองฟังดูซิว่านักเรียนฟังคำไหนรู้เรื่องนะครับใครพร้อมแล้ว เอามือชี้ตามไปทีละประโยค Mrs. Lee is a doctor. She works in the hospital. She helps sick people. She likes her job. Mr. Green is a fisherman. He goes out to the sea at night. He catches fish and comes back with a lot of fish in the morning. Going out in the sea is exciting. Mr. Go and Mrs. ขออภัยครับ Mr. Go and Mr. Wong are cooks. They work in a restaurant. Their popular dishes are tom yum goong, fried fish, and crab salad. They enjoy cooking. สุดท้าย Mr. B is a baker. He works in a bakery. He makes bread, cookies, cake, and many kinds of pies. They are delicious. จากที่ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ ถ้านักเรียนสังเกตนะ มันจะมีรูปภาพประกอบใช่ไหมครับ อาชีพที่หนึ่งขีดเส้นใต้ครับ A doctor คืออาชีพอะไรครับ คุณหมอ คุณหมอทำงานที่ไหนลูก A hospital ที่โรงพยาบาล หน้าที่ของอาชีพนี้คือใคร คือทำอะไร She helps sick people. Help ตัวนี้แปลว่าช่วยนะครับ ช่วยเหลือ จดคำศัพท์ใหม่เอาไว้ ช่วย คนที่กำลังเจ็บป่วยนะครับ She likes her job เป็นไงครับ ชอบหรือไม่ชอบอาชีพที่เธอทำอยู่ ชอบนะครับ เอาต่อมาคนที่สอง Mr. Green is a fisherman. อาชีพอะไรเอ่ย fisherman ชาวประมงนะครับ He go out to the sea at night. ไปไหนลูก เขาก็จะออกเรือนะครับ ในตอนเย็นเพื่อไปจับปลานะครับ อาชีพนี้ทำหน้าที่จับปลาแล้วก็เอาปลามาขายในตอนเช้านะครับ เขาบอกว่าอาชีพเขาเป็นอาชีพที่ตื่นเต้นนะ เพราะว่าต้องเอาเรือออกไปกลางทะเลตอนดึกนะครับ ต่อมาอาชีพที่ 3 Mr. Go and Mr. Wong are cooks. ทำอาชีพอะไรเอ่ย เป็นกุ๊กใช่ไหม They work in a restaurant. ทำงานอยู่ที่ร้านอาหาร The popular dishes คำว่า popular แปลว่าเป็นที่นิยม จานที่ลูกค้านิยมสั่งจากร้านของเขาเนี่ย ก็คืออะไรลูก ต้มยำกุ้งใช่ไหมขีดเส้นใต้ไว้ Fried fish ปลาทอด และ crab salad นะครับ สลัดปูนะพวกเขา enjoy cooking หมายความว่ามีความสุขกับการทำอาหาร และสุดท้าย Mr. B is a baker. Baker คือคนอบขนมปัง ทำงานที่ไหนลูก แน่นอน ทำงานอยู่ใน a bakery นะครับ He makes bread ขีดเส้นใต้ ขนมปัง cookies คุกกี้ เค้ก แล้วก็พายนานาชนิดนะครับ พาย พายมีหน้าตาเป็นไง พายก็คือเป็นขนมแป้งสอดไส้นะครับ สอดไส้สับปะรด สอดไส้ทูน่านะครับ ได้หลายไส้เลย They are delicious. สิ่งที่เขาทำอาหารของหวานที่เขาทำแต่ละอย่างอร่อยทั้งนั้นนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูหน้า 154 กับหน้า 155 อันนี้แหละจะให้นักเรียนลองฝึกทำแบบฝึกหัดนะครับ True or false คำว่า true แปลว่าถูกนะประโยคต่อไปนี้ถูกหรือผิดนะครับ แทนด้วยตัว T ใหญ่ ถ้าผิดแทนด้วยตัว F นะครับ ให้อ่านคำถามดีๆ แล้วใส่เครื่องหมายถูก ถ้าประโยคนั้นถูกต้อง หรือถ้าประโยคนั้นผิดให้ใส่เครื่องหมายกากบาท ข้อที่1นะครับฟังดีๆ Mrs. Lee is a doctor. She works in a school. นะครับ อันนี้ให้ฟังแล้วก็ติ๊กถูกติ๊กผิดนะครับ Mrs. Lee is a doctor. She works in a school. ข้อที่ 2 Mr. Green is a fisherman. He catches a lot of fish. Mr. Go and Mr. Wong are firefighters. They like to eat tom yum goong. ข้อที่ 4 Mr. B makes cookies and cake. He works in a restaurant. นะครับ ให้ดูว่าอาชีพกับสถานที่ทำงานมันสัมพันธ์กันไหม เสร็จแล้วนักเรียนใส่เครื่องหมายถูกหรือผิด ตรงกรอบด้านหน้านะครับ อ้าว ถัดไปมาดูข้างล่าง Match the words that are in the same groups. ให้จับโยงคำศัพท์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันมีความหมายเข้าพวกกัน ตัวอย่างเช่น มาดูข้อที่ 4 a doctor. A doctor คืออะไร คือคุณหมอนะครับ สัมพันธ์กับ sick people. Sick นี่ไม่ใช่หกนะลูก sick sick ตัวนี้แปลว่าป่วย เจ็บไข้ได้ป่วย ก็คือคนป่วยนะครับ และสถานที่ทำงานคือ in a hospital นะครับสัมพันธ์กันทั้งอาชีพ ทั้งการให้ความช่วยเหลือแล้วก็สถานที่ทำงานนะครับข้อที่1พาทำหนึ่งข้อ a baker. A baker คือคนขายขนมใช่ไหมครับ คนอบขนมปัง คนอบขนมปังคิดไว้เลย คนอบขนมปังจะต้องทำอะไรครับ Cake and cookie คุณก็โยงมาเลยครับ เสร็จแล้วทำเค้กทำคุกกี้สถานที่ที่เขาขายสถานที่ทำงานก็คืออยู่ที่ a bakery นะครับโยงมานะครับ เรียบร้อยง่ายมากนะครับ ที่เหลือให้นักเรียนลองฝึกทำด้วยตัวเอง ครับแล้วก็หน้า 155 What do you want to be? Draw and write นะครับ คุณอยากประกอบอาชีพอะไร หรือคุณอยากทำอาชีพอะไร ให้เขียนชื่ออาชีพ ใส่ตรงนี้นะครับ ใครอยากเป็นครูก็เขียน teacher ลงไป ใครอยากเป็นคุณหมอให้ใส่ doctor นะครับ เสร็จแล้วลองวาดภาพตามจินตนาการตัวเอง ถ้าเกิดว่าตัวเองทำอาชีพนั้นนะครับ สิ่งที่อยู่รอบข้าง บริบทที่อยู่รอบข้างจะเป็นอย่างไร ถ้าเป็นคุณหมอสถานที่ต้องเป็นอย่างโรงพยาบาลใช่ไหม ถ้าเป็นครูก็ต้องอยู่ในห้องเรียนหรือที่โรงเรียนนะครับ มาต่ออีก 2 หน้า หน้า 156 นะครับ People around me นะครับ ผู้คนที่อยู่รอบตัวเรานะประกอบอาชีพอะไรบ้าง อันนี้เป็นงานที่สนุกนะครูว่า เพราะว่ามันต้องสำรวจใช่ไหมครับ สำรวจบ้านใครก็ได้ ในที่นี้ครูให้บ้านมาทั้งหมด 3 หลังนะครับ ลองสำรวจดูซิว่าในบ้านหลังนั้นเขาประกอบอาชีพอะไรบ้าง เสร็จแล้วให้ไปสืบค้นค้นหาชื่อเป็นภาษาอังกฤษมาเติมลงนะครับ บ้านหลังที่ 1 บ้านหลังที่ 2 และก็บ้านหลังที่ 3 อันนี้ง่ายมากนะครับ ง่าย ลองไปสอบถามว่าคุณป้าครับ คุณป้าทำอาชีพอะไรนะครับ ถามว่า What do you do ใช่ไหมครับ และงานสุดท้าย Draw the pictures of two persons in your family วาดบุคคลที่อยู่ในครอบครัวนักเรียน2คน Write their job names under the picture เสร็จแล้วให้เขียนชื่ออาชีพของสมาชิกในครอบครัวเรา 2 ทั้งสองท่านเลยสมมติว่าในครอบครัวของเรามีคุณพ่อกับคุณแม่นะนักเรียนก็วาดคุณพ่อคุณแม่ ทุบ ตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วให้ใส่อาชีพของคุณพ่อคุณแม่ไว้ข้างล่างถ้าคุณพ่อของนักเรียนเป็นคุณหมอก็ต้องใช้คำว่า a อะไรลูก a doctor ใช่ไหมครับ ถ้าคุณแม่เป็นคุณครูก็ต้องใช้คำว่า a teacher โอเคไหมครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะสรุปงานในวันนี้ครูมอบหมายงานนักเรียนลองฝึกทำด้วยตัวเองนะครับ ทั้งหมด 4 หน้านะครับ หน้า 54 155 156 แล้วก็หน้า 157 ใครที่ทำเสร็จแล้วไม่ต้องถ่ายรูปส่งครูนะครับ เดี๋ยววันไหนเราเปิดเรียนครูจะนัดให้ส่งหนังสืออีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวครูจะตรวจให้นะครับ ระหว่างนี้ก็เป็นงานที่นักเรียนทำที่บ้านได้เรื่อยๆเลยนะครับ ไม่มีกำหนดส่งนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ